สวัสดีครับ สวัสดีทักทายนะครับ FC แฟนคลับนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับน้องฮักแพงนะครับ เมื่อนี้ฝนตกรินครับพี่น้องบรรยากาศตอนแรงๆนะครับฝนตกรินนะครับฟ้าร้องนะครับ มาพบมาพ้อกันกับช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับเมื่อคืนก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับอยู่ วัดสะพานศรีอำเภอเมืองจังหวัดสกล นะครับ ก็ยินดีกับน้องฮักแพงนะครับมีพ่อพ่อแม่แม่นะครับมอบมาลัยคู่มือคู่มือนะครับแล้วก็เห็นน้องมานะนะครับโอ้โหมาลัยนะครับ เยอะจริงๆนะครับเมื่อคืนดีใจกับน้องนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับกับไปพบพ้อกับทีมงานนะครับอยู่ ทางจังหวัดเลยนะครับอยู่บ้านติดต่อนะครับอำเภอเมือง นะครับ ตำบล นะครับ บ้านติดต่อนะครับกลับไปพบพ้อกันได้นะครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ นะครับพ่อพ่อแม่ขอมอบกำลังใจได้คือเก่าพี่น้องนะครับกับบัญชีแม่แหม่มนะครับกับเพิ่นซีไลฟ์สดพี่น้องเนาะแต่ทางเรณูนครฝนตกพี่น้องตอนนี้ ฝนตกรินรอบค่ำรอบแรงๆนะครับ ก็ขอให้นะครับอยู่หน้างานนะครับบ่ตกเด้อเนาะมื้อนี้อยู่ทางจังหวัดเลยอำเภอเมืองนะครับบ้านติดต่อ นะครับ <coughs> บ่ต้องตกนะครับขอให้ทีมงานแสดงราบรื่นนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็จากสกลไปก็เกือบ300โลพี่น้องนะครับก็ถือว่าเดินทางไกลนะครับเพิ่นกันนาที่พักผ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวก็สิเห็นคลิปคือเก่าแล้วพี่น้องนะครับตอนออกจาก ที่พักนะครับเดินทางไปหน้างานนะครับไปฮอดหน้างานก็สิเห็นคลิปเห็นหยังจากช่องต่างๆนะครับ <coughs> หลายๆช่องนะครับที่ถ่ายทำน้องฮักแพงนะครับ ก็สิเห็นนะครับจะรอติดตามเด้อเนาะพี่น้องรอติดตามนะครับ เฮาก็เป็นกำลังใจที่เก่านะครับ เป็นกำลังใจให้น้องเหมือนเดิมนะครับ ก็เหลืออีกบ่กี่เดือนนะครับก็เปิดวงสองแล้วนะครับ สิงหานะครับ31สิงหานะครับ เปิดวงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ที่แน่ๆคือน้องฮักแพงนะครับ <coughs> นะครับ แล้วก็29มิถุนายนนะครับกับปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแต่ที่มี2เวทีนะครับตั้ง นะครับกับเป็นเวทีของ สาวน้อยพร้อมแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับก็จะได้เห็นระบบ นะครับเห็นฉากเวที นะครับเห็นศิลปิน นะครับ ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เห็นระบบเสียงระบบไฟนะครับทุกอย่างในวันที่29มิถุนายนนี้นะครับแต่อย่าลืมนะครับผู้ใดตั้งใจผู้ใดอยากไป รับชมด้านหน้าเวทีนะครับ ในมื้อนั้นนะครับ ทางทีมงานทางบอสโจนะครับ เพิ่นมีไข่แจก 100,000 ฟองนะครับ เขาเป็นค่ายวันเกิดเพิ่นเนาะ พี่น้องก็ไปให้กำลังใจได้นะครับ หรือผู้ใดบ่สะดวกนะครับก็รับชมอยู่ทางบ้านนะครับก็สิมีบัตรออนไลน์นะครับ บัตรออนไลน์นะครับ กลุ่มปิดนะครับก็รอติดตามนะครับ ว่าบัตรราคาเท่าใดนะครับ พี่น้องก็รอให้กำลังใจรอสนับสนุนองค์กรนะครับ ผู้ใดอยากจะมอบมาลัยนะครับทางบ้านฮักน้องฮักแพงนะครับก็สิได้เปิดมาลัยวันปิดวงให้นะครับ เริ่มต้นในวันที่ 1 บอกนะครับก็เห็นทางบ้านฮักเพิ่นโพสต์อยู่นะครับ วันที่ 1นะครับก็รอนะครับ รอนะครับพ่อแม่แม่โอนไปสมทบได้นะครับ นะครับ น่าจะวันที่ 1นะครับโอนไปสมทบนะครับให้มาไล่น้องได้นะครับสำหรับปิดฤดูกาลนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ในวันที่ 29 มิถุนายนนะครับ พี่น้องและสำหรับกลุ่มปิดนะครับรอติดตามคือเก่านะครับว่า <coughs> เพิ่นสิจัดอีกเมื่อใดเพอเพิ่นรอคิวจากน้องดำดงนะครับ เพราะว่าเชื่อนั้นฝนตกยกเลิกก็เลยบ่ได้มานะครับ เดี๋ยวรอบนี้ก็รอจากรอคิวนะครับ รอคิวของน้องนะครับ ว่าสิว่างเมื่อใดนะครับเพิ่นก็สิได้จัดขึ้นเราก็รอติดตามนะครับ พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้องนะครับ อยู่ทางเรณูนครนะครับก็เข้าฤดูทำนานะครับ หลายๆท่านเพิ่นก็ว่านข้าวว่านข้าวแล้วนะครับ นะครับฝนก็เริ่มตกที่เขาพี่น้อง <coughs> นะครับ หมอลำก็เริ่มนะครับปิดวงนะครับ เพราะว่าฝนตกบ่อยนะครับ เพราะว่าฝนตกบ่อยแล้วมันแสดงก็ยากนะครับ นะครับ งานก็เริ่มนั้นลงแต่ว่านะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เปิดวงหน้าฝนนะครับแต่ก็ติดตามพี่น้องตอนนี้ก็มีนะครับ100 กว่างานแล้วนะครับ100 กว่างานนะครับน้องฮักแพงนะครับ ก็ต้องได้ไปประจำดูสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเราก็คอยติดตามผลงานคอยติดตามโชว์ของน้องนะครับคอยติดตามว่าจะมีเพลงอย่างให้น้องนะครับ ได้นำมาโชว์บนเวทีจะมีโชว์แบบใดนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับ ก็รอติดตามนะครับสองผู้บริหารนะครับหนุ่มโจและเฮียหน่อยนะครับเป็นผู้นะครับก่อตั้งนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ <coughs> นะครับก็เห็นเพื่อนประกาศรับสมัครนะครับ ทั้งแดนเซอร์ทั้งทีมงานหลายๆอย่างนะครับกับผู้ใดสนใจนะครับ อยากไปร่วมงาน อยากจะไปทำงานนะครับ หรือเป็นหมอลำเองเพื่อนก็รับนะครับกลับไปออดิชั่นได้นะครับ หรือผู้ใดทำงานร่วมก็ไปสมัครได้นะครับเพื่อนก็เปิดรับสมัครอยู่นะครับเดี๋ยวติดต่อกันไปนะครับ นะครับ อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ซอยกันนะครับ สนับสนุนนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ น้องฮักแพงนะครับ ไปพร้อมๆ กันนะครับ ให้กำลังใจทีมงานทุกๆ ท่านนะครับ สำหรับงานที่เหลือก็นะครับ <coughs> ก็ยังมีอีกนะครับ หลายนะครับ ก็ประมาณวันที่ 27 28 นะครับ 29 ก็ปิดวงนะครับ ก็จะมีมื้อสุดท้ายอาจจะเป็นวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ งานสุดท้ายนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาปิดวงวันที่ 29 นะครับ อยู่สนามกลางบ้านแพงนะครับ พี่น้องผู้ใดมีความประสงค์นะครับ อยากไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ อยากไปชมก็ไปได้นะครับ สนามกลางบ้านแพงนะครับ ก็ใกล้ๆ สำนักงานนะครับ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มื้อแลงติดตามนะครับ การไลฟ์สดนะครับ จากช่องแม่ติ๋ม จากช่องต่างๆ นะครับ ลงคลิปนะครับ ก็ให้กำลังใจน้องฮักแพงได้คือเก่าพี่น้อง บัญชีแม่แหม่ม บัญชีแม่แหม่มนะครับ ก็ให้กำลังใจน้องคือเก่านะครับ สนับสนุนซัพพอร์ตนะครับ หลายๆ อย่างนะครับ ที่เราเห็นนะครับ เราก็ภูมิใจกับน้อง ดีใจกับน้องนะครับ ที่น้องนะครับ ได้รับโอกาสแล้วน้องรักษาโอกาสไว้นะครับ ได้ดีนะครับ กับฝึกฝนพัฒนาคู่มื้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีนะครับ ยินดีจริงๆ นะครับ ก็ที่พร้อมที่จะนะครับ สนับสนุน พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้แบบนี้นะครับ ตลอดไปนะครับ เบิ่งความสำเร็จของน้องไปพร้อมๆ กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจจากช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ ขอบคุณอีหลีครับผม สวัสดีครับ